เริ่มที่รุ่นใหม่สุดนะครับ ตัวนี้ Z90 90 ฟันละเอียดนะครับ ตรงนี้ตีม Made in อยู่นะ ใส่ลูกบอสมีปุ่ม Safety Lock กดนี้ กดออกเนี่ย อันนี้ต่อไปรุ่น อันนี้ครับ 4061 รุ่น 72 ฟันละเอียดนะครับ มีปุ่ม Safety Lock เหมือนกัน แล้วก็เป็นรุ่น 4061 อันนี้รุ่น 36 ฟันนะครับ ยังตี Made in เยอรมันอยู่ครับ อันนี้รุ่นเก่าละ ใส่ง่ายๆครับ เสียงจะนุ่มกว่า ก็รุ่นนี้ 4060 เหมือนกัน ตัวนี้เลิกผลิตแล้วครับ ตอนนี้ไม่มีปุ่ม safety นะ ใช้กดเอา แล้วก็ตัวสุดท้ายครับ ตัวนี้รุ่นถูกสุด เป็นรุ่น 4 หุน 4062 ครับ ตัวนี้หัวสลับนะ ใส่ยากนิดหนึ่ง 36 ฟันละเอียดนะครับ ตัวนี้รู้สึกว่าฟันมัน หยาบมากที่สุดในกลุ่มเลย แล้วก็ ดึงออกนี้